พร้อมไหมครับ ครับก็ กราบสวัสดี พี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เป็นวัน แถลงข่าวประจำสัปดาห์นะครับของพรรคเพื่อไทยครับ ก็เรียนว่าจริงๆวันนี้มีประเด็นไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่า ค่อนข้างเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็มีความสำคัญ นะครับเราก็เลยขออนุญาตมา พูดคุยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์ก็ดีหรือว่า แถลงไปยังสื่อมวลชนนะครับ จากที่ทราบกันดีครับว่า วันนี้ประเทศไทยเองนั้นไม่ได้เผชิญเฉพาะปัญหาในเรื่องของชายแดนเท่านั้นนะครับ เรียนว่า ปัญหาหนึ่ง ที่พี่น้องประชาชน ส่วนหนึ่งได้รับผลกระทบก็คือเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับทางภาคเหนือนะครับก็เรียนว่า พรรคเพื่อไทยเองครับ และรัฐบาลเองนั้นก็ไม่ได้ละเลยนะครับกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับถึงแม้ว่าอีกด้านหนึ่งเราจะเผชิญกับ สถานการณ์ปะทะที่ชายแดนนะครับ แต่ในเรื่องของน้ำท่วมพี่น้องประชาชนนะครับทางภาคเหนือนั้นก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับมีเรื่องของเอ่อ ที่ทราบกันดีครับเป็นเรื่องของพายุโซนร้อนวิภานะครับที่มีผลกระทบทั้งหมดหกจังหวัดทางภาคเหนือนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างนะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดน่านนะครับก็ได้เผชิญฝนตกหนักนะครับแม่น้ำน่านนั้นเอ่อล้นตลิ่งนะครับทำให้เขตเศรษฐกิจโรงพยาบาลโรงเรียน นะครับพี่น้องประชาชนไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะครับ ก็เรียนว่าทางพรรคเพื่อไทยเอง นะครับและรัฐบาลเองนะครับก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยต่อประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้นะครับและแน่นอนครับสสในพื้นที่ของเรานะครับรวมทั้งรัฐบาลเองนะครับเราก็ได้แบ่งกำลังนะครับของสสของเราไม่ว่าจะเป็นสสเขต ในจังหวัดที่ มีอุทกภัยนะครับแล้วก็สสบัญชีรายชื่อรวมทั้งรัฐบาลเองนะครับก็ได้ ผมทราบว่าทางรัฐบาลเองก็ได้แบ่งท่านรัฐมนตรีนะครับที่รับผิดชอบออกเป็นหลายส่วนส่วนหนึ่งก็จะมาดูแลพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ ที่อยู่ทางภาคเหนือนะครับและผมได้ทราบว่าหลังจากที่ มีพายุเข้าแล้วก็มีเหตุการณ์ น้ำท่วมทางภาคเหนือนะครับทางปภ.เองก็ได้ดำเนินการส่งข้อความ เตือนภัยนะครับผ่านระบบ Cell Broadcast ไปยังพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งมีการ ตั้ง War Room ติดตามสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และน่านนะครับรวมทั้งได้มีการเตรียมการตรวจสอบซ่อมแซมแนวคันกั้นน้ำต่างๆนะครับแล้วก็มีการประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับโดยโดยสสของพรรคเราเองเนี่ยนะครับได้ประสานไปทางปภ.กองทัพนะครับแล้วก็หน่วยอาสาต่างๆนะครับที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ ประสบกับภัยพิบัติครั้งนี้นะครับพรรคเพื่อไทยเองก็ขออนุญาตแสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลพี่น้องประชาชนที่ประสบกับ ปัญหาน้ำท่วมในทางภาคเหนือนะครับแล้วเราก็หวังว่าเหตุการณ์นั้นจะคลี่คลายโดยเร็วนะครับแล้วก็เข้าสู่ สภาวะการฟื้นฟูนะครับซึ่งพรรคเพื่อไทยเองก็จะเกาะติดสถานการณ์นะครับแล้วก็จะคอยประสานนะครับไปยังคณะรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องนะครับที่จะ เตรียมเยียวยาฟื้นฟูพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบต่อไปนะครับ อีกเรื่องนึงครับแน่นอนครับเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจมากนั่นก็คือเหตุการณ์แนวชายแดนไทยและกัมพูชาครับ ก็ขอเรียนว่าพรรคเพื่อไทยนะครับก็ขอเคียงข้างประชาชนผู้ได้รับผลกระทบจากการประทะในเขตชายแดนนะครับและขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของสองตระกูลเป็นอย่างใดนะครับแต่เป็นเพียงเพราะว่ารัฐบาลนั้น พยายามจัดการปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชานะครับ และเรียนว่าสำหรับสถานการณ์ปะทะในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชานะครับก็เรียนว่าผมได้สอบถามทางเลขาท่านมทหนึ่งเป็นระยะระยะนะครับทราบว่าตอนนี้สถานการณ์บางจุดนั้น ก็เริ่มคลี่คลายนะครับบางจุดนั้นอยู่ใน สภาวะที่สุ่มเสี่ยงต่อการโจมตีของฝั่งกัมพูชานะครับซึ่งผมเรียนว่า จุดไหนก็ตามครับที่เป็นแนวชายแดนนะครับผมเรียนว่าวันนี้กองทัพไทยเราพร้อมนะครับที่จะ เผชิญเหตุต่างๆนะครับพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเต็มที่นะครับก็เรียนว่า ขอเรียนครับว่าความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนั้นเป็นเรื่องสำคัญนะครับและผมเรียนอีกครั้งหนึ่งครับว่า เรื่องนี้ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่ประเทศไทยนั้นมีนโยบายปราบปราม เรื่องเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับทำให้ ประเทศเพื่อนบ้านเรานั้นเสียผลประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนครับว่า เราตั้งใจนะครับที่จะ เอาแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นให้หมดไป ที่จะมารบกวนแล้วก็มาก่อความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับและผมเชื่อครับว่าเรื่องนี้สร้างความไม่พอใจให้กับประเทศกัมพูชานะครับในการดำเนินปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาตินะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับถามว่าทำไมผมถึงมั่นใจเรื่องนี้ ถ้าท่าน ย้อนกลับไปไม่นานนี้ครับประเทศไทยนั้น ได้ขอความร่วมมือนะครับเตรียมที่จะ จัดตั้งกลไก ไตรภาคีนะครับร่วมกับประเทศเมียนมาและก็ประเทศลาวนะครับเพื่อที่จะจัดการปัญหาเกี่ยวกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ และเราเองนั้นก็ได้เชิญประเทศกัมพูชานั้นเข้าร่วมด้วย ปรากฏว่าประเทศกัมพูชานั้นได้รับการปฏิเสธครับได้ตอบกลับว่าปฏิเสธและระบุว่าจะดำเนินการด้วยตนเองนะครับ เพราะผมเรียนว่าเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่ไม่ปกติครับเพราะว่าเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างที่เรียนกันแล้วว่าเป็นเรื่องที่ภูมิภาคนี้ควรจะร่วมมือกันแก้ไขนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ขอย้ำอีกครั้งครับว่าไม่ใช่เป็นความขัดแย้งระหว่างตระกูลใดนะครับตามที่ถูกกล่าวหานะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่า ก็ขอวิงวอนครับ ไปยังสื่อมวลชนกลุ่มอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะครับให้เสนอข่าวอย่างสร้างสรรค์นะครับแล้วก็ไม่อยากให้จะใช้เรื่องนี้เป็นประเด็นความขัดแย้งแล้วก็ปลุกปั่นยุยงให้เกิด ความแตกแยกความสามัคคีกับคนในชาตินะครับ แล้วก็เรียนว่าเรื่องนี้ทางพรรคเองได้ประสานนอกจากมหาดไทยแล้ว กองทัพแล้วนะครับได้ยังประสาน ไปถามข้อมูลยังกระทรวงการต่างประเทศครับ ก็ได้รับคำชี้แจงมานะครับว่าทางกระทรวงการต่างประเทศนั้นได้ประสานงานนะครับในระดับทวิภาคีนะครับแล้วก็ยังได้จัดตั้งคณะทำงานต่างๆนะครับเพื่อประเมินผลกระทบนะครับระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ติดตามข้อมูลจากทางสถานทูตต่างๆนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ต่อไปนะครับก็ขออีกครั้งหนึ่งครับว่าพรรคเพื่อไทยนั้นก็ขอแสดงความเสียใจนะครับกับครอบครัวของทหารผู้กล้าทั้งหลายที่สละชีวิตให้กับประเทศไทยนะครับรวมทั้งพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบตาม แนวชายแดนครับก็เรียนว่าพรรคเองนั้นก็มีสส นะครับอยู่ในพื้นที่ แนวปะทะนะครับไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษ นะครับจนมาถึงที่สุรินทร์นะครับเราก็ได้ระดมสสนะครับของพวกเรา ทั้งสสจังหวัดสสบัญชีรายชื่อและสสอีสานในเขตใกล้เคียงนะครับระดมไปเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งเราได้รับยืนยันจากทางรัฐบาลครับว่าตอนนี้มีศูนย์ที่จะช่วยเหลือประชาชนอยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบห้าแห่งนะครับเราจะเราก็จะกระจายสสของพวกเรานั้นแล้วก็ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับรวมทั้งไปเปิดโรงครัวนะครับของจำเป็นต่างๆก็จะนำไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับรวมทั้งได้มีการประสานจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ส่งคุณหมอนะครับต่างๆไป ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่จะไม่พูดถึงไม่ได้นะครับ ผมเข้าใจดีครับว่าวันนี้พี่น้องประชาชนนั้นมีความโกรธนะครับมีความ สะเทือนใจกับการสูญเสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นทหารกล้าของพวกเราหรือว่าพี่น้องประชาชนที่ผู้บริสุทธิ์นะครับ แต่ผมเรียนครับว่า อยากจะให้สังคมไทยนะครับได้ตั้งสตินะครับแล้วก็ ไม่อยากให้ เปลี่ยนความโกรธชังนี้เป็นความเกลียดนะครับแล้วก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรัฐต่อรัฐไม่ได้เกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้น ไม่อยากให้พวกเรามีอารมณ์โกรธจนไปถึงเกลียดแล้วก็ไปทำร้าย พี่น้องชาวกัมพูชาที่เป็นประชาชนธรรมดาเนี่ยนะครับที่มาทำงานอยู่ในประเทศไทยนะครับก็เรียนได้ว่า ไม่อยากให้ความรู้สึกเหล่านี้นะครับ ลามไปถึง ในหมู่พี่น้องประชาชนนะครับก็เรียนได้ว่าประเทศไทยเรา นั้น เป็นประเทศที่ได้ชื่อครับเป็นประเทศที่สงบสุขเป็นสยามเมืองยิ้มนะครับภายใต้พระบรม โพธิสมภารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับเมืองนี้เป็นเมืองที่สงบสุขแล้วก็เป็นเมืองที่ มีความสุขนะครับก็เรียนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องรัฐต่อรัฐนะครับก็ไม่อยากให้นำความโกรธแค้นนี้ไปลงกับพี่น้องประชาชนกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศนะครับ เอ่อเรื่องสุดท้ายครับที่อยากจะขออนุญาตฝากนะครับ ทราบว่าวันนี้ได้มีการประกาศจากแกนนำม็อบนะครับว่าจะมีการชุมนุมกันประมาณวันที่สองสิงหาคมนะครับ ก็อยากจะขอร้องไปถึงท่านแกนนำทั้งหลายครับว่าวันนี้สิ่งที่ประเทศต้องการนั้น ไม่ใช่นายกนายกรัฐมนตรีท่านใหม่นะครับไม่ใช่ต้องการการยุบสภาครับ สิ่งที่ประเทศไทยต้องการณปัจจุบันนั้นคือความสามัคคี นะครับเราต้องแสดงผนึกพลังความสามัคคีของคนในชาติครับ ให้เพื่อนบ้านเห็นครับว่าวันนี้พวกเราเป็นหนึ่งเดียวกันและพร้อมที่จะตอบโต้ผู้ลุกล้ำอธิปไตยของประเทศ อย่างเต็มที่นะครับก็ขอจะเรียกร้องครับว่า ท่านแกนนำม็อบทั้งหลายครับรอให้เหตุการณ์ชายแดนนั้นสงบก่อนนะครับแล้วท่านจะมาชุมนุมตามกฎหมายเนี่ยผมเชื่อว่าอันนี้เราไม่มีการห้ามกันนะครับก็ขอให้ให้ท่านได้ รับคำร้องขอนะครับแล้วลองไปพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง ทราบดีครับว่าการชุมนุมแต่ละครั้งนั้น ต้องมีการใช้งบประมาณเป็นจำนวนมาก มีการซื้อข้าวกล่องมีการซื้อน้ำอาหารมาเลี้ยงผู้ที่ชุมนุม วันนี้ครับ ถ้าท่านต้องใช้งบประมาณตัวนี้ผมเรียนว่าถ้าเอางบประมาณตัวนี้ครับ ข้าวกล่องน้ำอาหารแห้งต่างๆส่งไปช่วยพี่น้องประชาชนที่อพยพอยู่บริเวณชายแดนนะครับผมว่าวันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกว่าณเวลาปัจจุบันนะครับก็ขอเรียกร้องให้แกนนำทั้งหลายครับได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งนะครับในเรื่องของการชุมนุมในวันที่สองสิงหาว่ารอให้เหตุการณ์ชายแดนสงบก่อนนะครับแล้วท่านสามารถแสดงออก ในตามประชาธิปไตยได้เต็มที่ในการชุมนุมเรียกร้องให้ ไม่พอใจรัฐบาลไม่พอใจพรรคเพื่อไทยอย่างไรรอให้เหตุการณ์ชายแดนสงบก่อนแล้วก็ขอเรียกร้องไปถึงแกนนำชุมนุมทั้งหลายนะครับ ก็วันนี้จริงๆมีประเด็นประมาณนี้ครับก็เชิญ สื่อมวลชนครับเผื่อมีคำถามใดเชิญเลยครับ
กรณีที่ยืนยันว่า ความการปะทะที่เกิดขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับตระกูลใดตระกูลหนึ่ง แต่เป็นเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเกี่ยวข้องกับที่เราจะ ผลักดันพรบคาสิโนด้วยไหมคะ
ผมว่าเป็นมันอาจจะเกี่ยวข้องกันหลายๆประเด็นนะครับแต่ผมเรียนว่าทำไมถึงตอบว่าไม่เกี่ยวข้องกับสองตระกูลถ้าจำกันได้ครับเมื่อปีห้าสี่ก็มีการปะทะกันนะครับตอนนั้นภายใต้ท่านนายกชื่ออภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ ก็ถ้าท่านมองในมุมตรรกะว่าวันนี้นายกชื่อแพทองธารชินวัตรมีการปะทะกันแล้วอาจจะเป็นศึกสองตระกูลถ้าย้อนกลับไปปีห้าสี่แหละครับ ตอนนั้นก็คือนายกอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีวันนั้น ผมเชื่อว่าครอบครัวท่านนายกอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้มีความขัดแย้งกับผู้นำของกัมพูชาแต่อย่างใดหรือแม้กระทั่งเราย้อนกลับไปอีกตั้งแต่สมัยเรามีวาทะแล้วก็ทะเลาะกันเรื่องเขาพระวิหารนะครับย้อนไปหลายสิบปี ผู้นำขณะนั้นครับผมว่าก็ไม่ได้มี ความแค้นส่วนตัวกับครอบครัวของผู้นำเขมรแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นผมเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับนามสกุลไม่ได้เรื่องเกี่ยวกับว่าจะเป็นเรื่องของตระกูลใดตระกูลหนึ่งทะเลาะกันนะครับแต่ผมเรียนว่าแต่ละยุคแต่ละสมัยครับมีความขัดแย้ง เป็นเรื่องปกติของเพื่อนบ้านกันนะครับที่จะมีความขัดแย้งไม่ว่าเป็นเรื่องของชายแดนเรื่องของนโยบาย การปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือแม้กระทั่งเรื่องคาสิโนที่เรา เราถอยออกมาก่อนแล้วนะครับรัฐบาลเองได้ถอยเรื่องนี้ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นผมเรียนว่า ไม่ว่าจะเป็นเหตุผลใดก็ตามครับผมเชื่อว่าไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะระหว่าง ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้แน่นอนครับรัฐบาลมีความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนและผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนชาวไทยเอง ก็ยอมรับกันแล้วครับว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั้นเป็นภัยคุกคามพวกเราจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลไม่ดำเนินการปราบปรามอย่างเข้มข้นและจริงจัง ผมว่าคนที่เดือดร้อนก็คือประชาชนชาวไทยนะครับ รัฐบาลเอาความเดือดร้อนของประชาชนชาวไทยเป็นตัวตั้งครับ ครับ ถ้าไม่มีแล้วก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับ